สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูฟ้านะคะ วันนี้นะคะครูฟ้ามีแบบฝึกหัดคัดพยัญชนะไทยซอโซ่และชอกระเชยมาฝากค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะเมื่อเด็กๆได้ดูนะคะ วิธีการเขียนพยัญชนะไทยตัวซอโซ่และชอคาเชอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในแบบฝึกหัดของเรากัน เริ่มจากการ เขียนตัวซอโซ่ก่อนเลยค่ะ คุณครูจะเขียนตัวซอโซ่นะคะ ให้เด็กๆดูแค่สองตัว จากนั้นนะคะให้เด็กๆเขียนตัวซอโซ่ให้ครบทุกจุดตามที่คุณครูได้จุดไว้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวชอกระเชอกัน เด็กๆก็เขียนตัวชอกระเชอตามจุดเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนตัวชอกระเชอครบทุกจุดแล้วนะคะ ให้เด็กๆดูที่ด้านล่างของแบบฝึกหัดค่ะ จะมีให้เขียนทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นค่ะ เด็กๆก็เขียนได้เลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แบบฝึกหัดคัดพยัญชนะไทยวันนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ